มาดูทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมเครือข่ายชาวนาไทยนะคะก็ยังคงยืนยันเดินหน้าเคลื่อนไหวในการชุมนุมในวันนี้ค่ะโดยเตรียมที่จะเคลื่อนขบวนนะคะไปทวงถามการรับซื้อข้าวเปลือก 12 ตันที่นำมาเททางด้านหน้ากระทรวงการคลังเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นรับซื้อราคาข้าวเปลือกให้ราคาใกล้เคียงกับธกส.ค่ะโดยขบวนชาวนาทั้งรถบัสรถตู้แล้วก็รถบรรทุก6ล้อนะคะซึ่งบรรทุกข้าวกว่า10ตันเคลื่อนออกจากกระทรวงพาณิชย์มุ่งหน้าไปที่กระทรวงการคลังแล้วก็เทข้าวเปลือกทางด้านประตูทางเข้าออกที่2แล้วก็เรียกร้องให้กระทรวงการคลังรับซื้อข้าวที่นำมาในราคาตันละ 12,000 บาทโดยให้เวลา 15 นาทีเพื่อให้เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังออกมาเจรจาแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่มีการตอบรับนะคะทางด้านผู้ประสานงานเครือข่ายชาวนาไทยค่ะนายณัฐวัฒน์ชั้นอินงามก็บอกว่าในวันนี้ค่ะจะนำข้าวเปลือกมาอีก 5 คันรถมาเทเพื่อปิดทางเข้าออกกระทรวงการคลังทั้ง 6 ประตูรวมทั้งจะทวงถามค่าข้าวที่นำมาเทเมื่อวานนี้ด้วยเพราะหลังจากให้เวลาเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังออกมาเจรจาแต่ว่าไม่ได้รับคำตอบทำให้ชาวนานั้นไม่พอใจแล้วก็ขว้างปาไข่เป็ดหลายร้อยฟองใส่ตำรวจปราบจราจร1กองร้อยที่ตั้งแถวรักษาความปลอดภัยอยู่ที่บริเวณประตู 2 ตำรวจนั้นก็ยกโลกขึ้นมากำบังไข่แล้วค่ะแล้วก็ถอยกลับเข้าไปในด้านในเพื่อที่จะลดแรงประทะที่จะมีกับกลุ่มผู้ชุมนุมหลังจากนั้นชาวนาและก็กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดก็ได้เคลื่อนขบวนกลับไปที่กระทรวงพาณิชย์โดยไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายหรือว่าเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นค่ะ